สวัสดีครับท่านสมาชิก แฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel ครับ วันเมื่อวานนี้มีคนถามเข้ามามากครับว่ามีหวยอะไรเล่นบ้าง <laughs> หวยไทยหยุดไปออก สี่สิบห้า วันโน่น จะไปมีวันที่สอง พฤษภาไม่รู้จะออกได้หรือเปล่านะฮะ คนก็ อยู่บ้านเพื่อชาติกันไม่รู้จะทำอะไรกลุ้มอกกลุ้มใจนะ ก็หาหวยเล่นกันนะครับ หาหวยเล่นกัน เออมันก็จะมีหวยหุ้นต่างประเทศนะฮะที่ยังบางบางอันนะจะออก อย่างฮานอยหวยลาวนี่ก็ปิดตัวไปแล้วนะครับเพราะว่า ก็ติดโควิดกันทุกประเทศ ก็จะมีหวยหุ้นนะฮะหวยหุ้น หวยหุ้น ต่างประเทศอยู่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องแทงในเว็บไซต์เว็บไซต์ในเน็ตนะ นะครับคนที่เขามีเว็บไซต์ เล่นเน็ตเขาก็ขอมานะครับ ผมก็เลยจัดไปให้นะฮะชุดโต๊ดชุดโต๊ดบนนะฮะบนอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มีข้อมูลไม่มีโปรแกรมที่จะวิเคราะห์หวย หวยหุ้นต่างๆนะครับ ผมก็สุ่มสุ่ม สุ่มโดยวิธี random random ก็แปลว่าสุ่มขอโทษนะฮะภาษาวิจัย โดยการหาความถี่หา frequency นะฮะหาความถี่ ของเลขที่ออกจากหวยฮานอยหวยฮานอยผมจดเอาไว้นะครับ จดไว้หลายเดือนนะครับมันก็จะมีข้อมูลอยู่บ้าง แล้วก็ทำฮานอยมาสองวันนะครับก็ถูกถูกถูกทั้งสองวันนะครับ ชุดโต๊ดก็สี่สิบแปดชุดนะครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเลขคู่กับกลุ่มเลขคี่กลุ่มเลขคู่หมายความว่าถ้าในสามตัวนะครับออกไม่เบิ้ลนะครับออกไม่เบิ้ล สามตัวบนออกไม่เบิ้ลแล้วมีเลขคู่มากกว่าเลขคี่นะฮะให้ดูกลุ่มเลขคู่ ก็จะมีสี่สิบแปดชุดนะครับสี่สิบแปดชุดก็ไม่มากเพราะในเว็บไซต์ ในเว็บไซต์มีอยู่เว็บหนึ่งที่จ่ายถึงบาทละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหวยหุ้น หาชุดโต๊ดนะครับบาทหนึ่งร้อยสี่สิบก็ถือว่ามากนะฮะ ทั่วทั่วไปก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับให้หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเจ้ามือข้างนอกก็แต่เจ้ามือข้างนอกเขาคงไม่รับหวยหุ้นนะส่วนมากก็รับหวยลาวนะรับลาวกับฮานอยที่มันฮิตหน่อยนะฮะเพราะ เพราะมันออกเกือบทุกวันนะฮะฮานอยตอนนี้เขาก็หยุดไปนะฮะ ถึงวันที่สิบห้าเมษายน นะครับเขาก็ได้รับพิษโควิดเหมือนกันนะครับ ผมก็ หวยหุ้นผมทำไปนี่นะฮะใช้ได้ทุกหุ้นเลยนะครับใช้ได้ทุกหุ้นทุกวัยฮะเป็นเลขคงที่นะครับ เป็นเลขคงที่นะครับ อันนี้ถ้าท่านชอบเลขคู่ก็เล่นชุดนี้สี่สิบแปดชุด อันนี้ถ้าหากว่าเลขคู่มาสองตัวแต่ก็น้อยนะ ก็เพิ่มไปอีกสิบชุดนะฮะถ้าคิดว่าเลขคู่จะมาจะมาไม่ใช่มาสองตัวมาครบนะฮะ มาครบสองตัวมันเพิ่มไปอีกสิบหางก็เป็น ห้าสิบแปด แต่ก็ส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกครับมีก็น้อยนะฮะ นะครับนี่คือกลุ่มเลขคู่นะครับถ้าท่านชอบเลขคู่หมายความว่า เลขคู่มีมากกว่าเลขคี่ ครับท่านต้องไปเลือกเอาเองนะครับถ้าท่านอยากเล่น อยู่บ้านเฉยๆกลุ้มนะฮะ ก็ถ้าหากว่าท่านเล่นทั้งสองชุดนะครับเล่นทั้งสองชุดมันก็จากจ่ายร้อยสี่สิบมันมีกำไรแน่นอนถ้ามันถูกนะแต่ถ้ามันออกเบิ้ลมาอะไรก็ น็อกเอาท์น็อกเอาท์เพราะว่าเราไม่รวมเลขเบิ้ล นะครับเพราะว่าทำไมไม่รวมเลขเบิ้ลถ้าเอาเลขเบิ้ลด้วยมันจะเยอะนะมันจะมากนะครับ อันนี้ให้ดูอีกชุดนะครับชุดที่เป็นเลขคี่นะครับสี่สิบแปดตัวเหมือนกันนะครับ ทำให้ตั้งกวาแล้วเนาะในกลุ่มนะฮะในกลุ่มที่เป็นสมาชิกบ้านหวยนะครับ กลุ่มสมาชิกไม่ใช่สมาชิก YouTube นะ YouTube เพิ่งลงให้ตอนนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าลงไปแล้วเนี่ยมันขัดต่อระเบียบของของ YouTube เขาหรือเปล่านะฮะถ้าต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าโดนบล็อก <laughs> อันนี้ถ้าหากว่าท่านชอบเลขคี่มากกว่าก็ให้ดูชุดนี้ก็สี่สิบแปดชุดเหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็เล่นได้ตลอดทุกหุ้นนะฮะทุกหุ้นจะหุ้นอะไรก็ช่างหัวมันเถอะนะฮะเอาอันนี้ไปเล่นคงที่เลยนะครับ อันนี้ถ้าหากว่ามีเลขคี่ทั้งหมดนะฮะ ออกเลขคี่ทั้งหมดก็มีอีกเพิ่มไปอีกสิบชุดนะครับแต่ก็น้อยนะฮะ อันนี้ผมจะให้ดู ผลเมื่อวานนี้นะฮะเป็นตัวอย่างประกอบว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้คือกลุ่มเลขคี่ท่านก็ copy แล้วจดเอาไว้นะถ้าท่านสนใจเล่น แต่ถ้าท่านไม่มีเว็บเล่นถ้าอยากขอก็โทรขอมานะ ขอมานะฮะเว็บผมจะจะให้เว็บ คือมันมีอยู่เว็บหนึ่งที่จ่ายโต๊ดร้อยห้าสิบนั้นจ่ายจ่ายเฉพาะหวยรัฐบาลไทยนะ แต่ถ้าเป็นหวยต่างประเทศนี่เขาให้แค่ร้อยยี่สิบ แต่มันมีอยู่เว็บหนึ่งที่จ่ายสองตัวเก้าสิบสองบาทนะครับ แล้วก็ชุดโต๊ดร้อยสี่สิบถือว่ามากที่สุดแล้วนะฮะร้อยสี่สิบนะครับ อ่าก็ชุดนี้นะที่ผมเล่นชุดโต๊ดอยู่นะครับ อ่า อันนี้เราโหอยู่บ้านกักตัวตัวเองนะครับ ไม่อยากออกไปไหนไอ้ลูกลูกผมก็ไม่อยากให้ออกไปนะเพราะเราอายุมากแล้ว มันกลัวติดแล้วมันตาย <laughs> <laughs> ตายตายก็ดีเนาะจะไม่ได้ต่อสู้ชีวิต แต่แต่แต่ขออย่าตายทรมานเลยปุ๊บปั๊บปั๊บให้มันตายไปเลยเนี่ย โอเคนะฮะอันนี้ก็คือกลุ่มเลข คี่กลุ่มเลขคี่ถ้าท่านชอบเลขคี่มากกว่าแปลว่าเลขคี่มีสองตัวอย่างศูนย์ หนึ่ง สามมีเลขหนึ่งเลขสามอะไรพวกนี้ อันนี้ผมจะให้ดูผลออกของเมื่อวานนิดนึงนะ อ่าเป็นตัวอย่างหน่อยว่ามันเข้าไหมนะครับมันเข้าทุกงวดนะฮะ เท่าที่เรามีข้อมูลนะครับจีนเช้าออกสี่สองห้านะฮะสี่สองห้าเห็นว่ามีเลขคู่สองตัวใช่ไหม อ่าผมได้ดูนะ สี่สองห้าก็ต้องดูสองสี่ห้านะฮะมีเลขคู่มีสองสี่ห้า นี่นะฮะสองสี่ห้าถูกจีนนะฮะ อ่าพอ ห่างเสงเช้าออก ห้าศูนย์สองออกเลขคู่สองตัวเหมือนกันนะครับห้าศูนย์สอง ก็ต้องดูศูนย์สองห้ามีไหม อ่ามีนะฮะก็ถูกนะฮะถูกถูกจีนเช้าถูกห่างเสง นิเคอิบาย นิเคอิว่าเช้าหรือบ่ายนิเคอิบ่ายนะ เช้าผมไม่ได้ขอข้อมูลเขานะฮะ ออกแปดสองเจ็ดแปดเจ็ดสองมีเลขคู่สองตัวเหมือนกันก็ต้องดูชุดเลขคู่นะฮะ ก็ต้องอ่านต้องดูสองเจ็ดแปดนะฮะเวลาดูโต๊ดในนี้ต้องดูเลขต่ำไปหาเลขสูงนะสองเจ็ดแปด มีหรือเปล่าสองเจ็ดแปด น่ามีนี่นะฮะถูกแล้วนะฮะสาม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 อันละ ต่อไปเกาหลีออกหนึ่งแปดศูนย์มีเลขคู่สองตัวเหมือนกันหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ให้ดูศูนย์หนึ่งแปดนะถูกนะครับถูก ต่อไปจีนนะครับจีนจีนบ่ายนี่นี่จีนบ่ายนะ ออกเก้าสองศูนย์เลขคู่สองตัวไม่มีเลขคู่สองตัวยันเลยนะฮะ อ่าเก้าสองศูนย์ให้ดูศูนย์สองเก้ามีไหม นี่มีศูนย์สองเก้านะครับ ก็ถูกทุกหุ้นนะฮะ ต่อไปห่างเสงบ่ายออกศูนย์ศูนย์หกเบิ้ลผมไม่ได้ทำนะ เบิ้ลไม่ได้ทำงวดนี้ถ้าเล่นก็กินนะ ต่อไปอียิปต์นะหวยอียิปต์ อียิปต์นี่ออกห้าสามแปดจะมีเลขคี่สองตัวนะฮะห้าสามแปดต้องดูชุดเลขคี่นะครับ ห้าสามแปด ให้ดูสามห้าแปดนะฮะ โทษโทษ ชุดเลขคี่ ถ้าดูสามห้าแปดจะเอพอดีนี่นี่ นี่นี่นี่ ก็คือชุดนี้นะฮะเล่นได้ทุกหุ้นนะครับเล่นได้ทุกหุ้นนะครับ หุ้นอะไรก็ช่างมันเถอะ ก็เอาตรงนี้ไปเล่น ถ้าท่านไม่มีหลักยึดก็เอาตรงนี้แหละครับแล้วถ้าคิดว่ามันมากไปก็ตัดออก สมมติว่าท่านได้เลขเจ็ดมาสมมติท่านก็ไปดูเลขคู่เลขคี่ก็ดูเฉพาะมีเลขเจ็ด ไปดูชุดนี้มีเลขเจ็ดเล่นมาทั้งสองอย่างเลยนะ แต่ถ้าหากว่าท่านเล่นสี่สิบแปดตัวนี่นะฮะสี่สิบแปดตัวท่านเล่นทั้งสองอันเลยนะฮะ คือกะไม่ให้หลุดเนี่ยแต่มันหลุดได้ถ้าออกเบิ้ลนะ ก็ลงทุนเก้าสิบหก สี่สิบแปด สองหนนะเล่นไปสองชุด ก็เท่ากับเก้าสิบหกชุดนะฮะ สมมติตัวละสิบบาทก็เก้าร้อยหกสิบใช่ไหมครับ เก้าสิบหกชุด เก้าสิบหก ชุดนะครับ คูณสิบบาท ก็เท่ากับ เออเก้าร้อยหกสิบบาทนะฮะเก้าร้อยหกสิบบาท อันนี้ถ้าลงทุนเก้าร้อยหกสิบถ้าถูกมาข้างหนึ่งนะฮะถูกมาข้างหนึ่ง ก็ได้สิบบาทคูณร้อยสี่สิบที่ผมบอกว่ามันมีอยู่เว็บร้อยสี่สิบ คูณ สิบถูกสิบบาทก็ได้พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยลบไปเก้าร้อยหกสิบ ก็เหลือกำไรสี่ร้อยสี่สิบนะฮะถ้าหากมันถูกข้างใดข้างหนึ่งแปลว่าเราต้องเล่นทั้งสองข้างนะ คือจะเล่นเลขคู่เลขคู่กับเลขคี่ไปเลยเนี่ย ก็โอเคสมมติว่าเธอคุณได้วันสี่ร้อยสี่สิบ ถูกคู่หนึ่งแรกไปเลยพอแล้ว <laughs> ดีกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อ่านี่ก็คือยกตัวอย่างให้ดูนะฮะเมื่อวานถูกหลายก่อนจะก่อนจะถึงเมื่อวานก่อนสองวันก่อนก็มีฮานอยนะฮะฮานอยก็เข้าตลอดนะ แต่เห็นว่ามีฮานอยพิเศษอีกผมก็ไม่ทราบไม่เคยรู้ฮานอยพิเศษเล่นยังไงนะ ไม่รู้ออกเองก็เปล่านะ <laughs> ก็ในเมื่อประเทศเขาปิดอะปิดปิดการออกแล้วจะมีฮานอยพิเศษได้ยังไงผมก็งงนะ อ่า แต่ยี่กีนี่มียี่กีก็ใช้ได้นะไปเล่นยี่กีนะฮะยี่กีเอาแต่ยี่กีมันออกไวนะ เวลาท่านพิมพ์เล่นนี่พิมพ์ไม่ทันแน่นะสี่สิบแปดชุดมันห้านาทีออกทีนะครับ สมมติว่าท่านชอบ แต่ยี่กีนี่จ่ายน้อยนะจ่ายไม่รู้จ่ายเท่าไหร่นะจ่ายบัตรเท่าไหร่ไม่รู้โต๊ดนะครับ ถ้าจ่ายถึงร้อยสี่สิบก็โอ้ฮะเล่นได้เล่นมันทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งคู่ทั้งขี้ โอเคนะครับ <laughs> สำหรับคนที่อยู่บ้านเฉยๆแบบผม ไม่รู้จะทำอะไร ก็หาเล่นหวยนี่แหละครับเสริมรายได้หรือไม่ก็ มันก็สองทางนะ ก็บอกแล้วเล่นหวยเล่นหุ้นเป็นเรื่องความเสี่ยงนะครับถ้าท่านพร้อมจะเสี่ยงก็โอเคโดดลงไป ถ้าไม่พร้อม ก็อย่าไปเล่นมันนะฮะ ไอ้นี่ที่ที่เอามาให้ดูนี่ก็สำหรับคนที่อยากจะได้อยากจะขอก็ก็ทำให้นะครับผมลงไปแล้วใน กลุ่มบ้านหวยนะครับ กลุ่มบ้านหวยเป็นกลุ่ม Facebook สมมุติว่าท่านที่มีอยู่ท่านท่านดู YouTube อยู่นะฮะถ้าท่านมี Facebook นะฮะท่านพิมพ์ ท่านเข้า Facebook ท่านแล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหาด้านบนนะครับ หากลุ่ม หากลุ่มบ้านหวยนะครับบ้านหวย บ้านหวยนี่มันมีหลายกลุ่มนะที่ซ้ำกันตอนนี้ของผมต้องพิมพ์อย่างนี้คำมีพิมพ์คำว่าบ้าน เดี๋ยวผมเขียนให้ดูดีกว่า เดี๋ยวมันจะถึงจะเจอนะ อย่างนี้นี่ พิมพ์คำว่า บ้าน เออพิมพ์อย่างนี้นะ ต้องพิมพ์คำว่าบ้านแล้วก็คำว่าหวยมีฟันหนู <laughs> ภาษาชาวบ้านเขาเรียกฟันหนูฮะ ข้างบนข้างล่างลงคำว่าหวยกั้นไว้คล้ายๆวงเล็บเนี่ย มันก็จะเจอนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่พิมพ์ตรงนี้ไปไปเจอบ้านหวยอันอื่นนะ เอ่อในรูปน้ำตก พอเจอแล้วท่านขอเข้าร่วมเป็นกลุ่มฟรีนะ เป็นกลุ่มฟรีนะครับ เป็นกลุ่มฟรีขอเข้าร่วม กดเข้ามาบอกขอเข้า ขอเข้ากลุ่ม พอผมเปิดคอมเข้าไปเห็นคนขอเข้ากลุ่ม ผมก็จะจะอนุมัตินะ อนุมัติท่านก็ไปดูข้อมูลได้นะฮะ ดูข้อมูลได้ทั้งหวยรัฐหวยอะไรเป็นกลุ่มฟรีนะครับ เอ่อตอนนี้ มีข้อแม้นิดนึงนะฮะ ท่านที่เข้ามาขอเข้ามาแล้วเนี่ย กรุณาอย่านำอย่านำลิงก์อะไรต่างๆ ลิงก์พนงพนันเข้ามาแชร์นะฮะ ผมบล็อกออกเลยนะฮะ มาแชร์ลิงก์ลิงก์พนงพนันอื่นๆนะฮะหรือเข้ามาค้าขายอะไรตรงเนี้ยไม่อนุญาตนะครับ อ่าสำหรับคนเล่นหวยโดยเฉพาะนะจะหวยอะไรก็ได้นะครับ ก็ให้หงให้หวยก็ผมขอตัดนะ ถ้าท่านอยากจะทำของท่านเองก็ท่านไปสร้างกลุ่มของท่านเองนะฮะ ครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่ผมกับคุณลุงศรีสปให้เขาดูแลอยู่ ถ้าหากว่าท่านมาโพสต์อะไรที่มันผิดระเบียบก็ถูกบล็อกออกนะ ก็อย่าว่ากัน ขอบอกไว้แล้วนะครับ ใครอยากจะเข้าเข้ามาดูก็ค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าบ้านหวยอย่างนี้นะฮะ พอเจอแล้วก็ ขอกดขอเข้าร่วมกลุ่ม อพอผมอนุมัติคุณก็เข้าได้นะ เข้าดูได้ อันนี้ก็จะลงในกลุ่มบ้านหวยนะฮะ เป็นเลขของที่นะครับ เล่นได้ทุกหุ้นทุกหวย ยกเว้นหวยรัฐบาล รัฐบาลก็เล่นได้ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยผมผมมีข้อมูลดีๆ ผมจะทำให้น้อยกว่านี้นะ ต่อไปผมจะทำชุดโต๊ดให้เล่นนะฮะ รัฐบาลเนี่ยชุดโต๊ดเนี่ยประมาณประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ชุดเนี่ยนะฮะ โต๊ดมันกำไรอยู่แล้วนะฮะ โต๊ด ในในในหวยรัฐบาลมีอยู่เว็บหนึ่งจ่ายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ก็เท่ากับว่าสามตัวจ่ายเก้าร้อยใช่ไหม สามตัวนี้มันจับได้หกกลับนะร้อยห้าสิบหกสิบห้าหกเก้าสิบก็เก้าร้อยบาท ตกบาทละเก้าร้อยสามตัวตรงนะ ก็บางคนผมทำชุดโต๊ดไปให้แบบนี้นะ อย่างมีน้องอยู่คนนึงครับ ก็เอาไปกลับนะครับ เอาไปกลับ ไปกลับหมายถึงยังไงฮะ ไปกลับหกหางนะฮะ อย่างเช่น ศูนย์สองห้าเนี่ย เอาไปกลับได้ศูนย์สองห้า ศูนย์ห้าสอง สองศูนย์ห้า สองห้าศูนย์ห้าศูนย์สองห้าสองศูนย์เงี้ย ลองดูที่ว่าสี่สิบสี่สิบแปดตัวเนี่ยจะกลับได้เท่าไหร่นะ สี่สิบแปดคูณหก เท่ากับสองร้อยแปดสิบแปดชุดนะครับตรงๆ โอเคนะครับขอจบเท่านี้ครับมีคนโทรเข้ามาครับสวัสดีครับ